นิทานธรรมะเรื่อง เงาของกรรม มีชายคนหนึ่ง ชื่อทิดชุบ เคยเป็นคนโลภมาก วันหนึ่ง เขาไปขโมยวัวของชาวบ้านมาเลี้ยงไว้เอง เขาโกหกทุกคนว่าได้ซื้อมาอย่างสุจริต แต่ในใจกลับรู้ดีว่า ความจริงเป็นอย่างไร คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นชายชราแต่งขาวยืนถือไม้เท้า พูดว่า ของที่ไม่ใช่ของเจ้า ถึงเจ้าจะเลี้ยงไว้ดีเพียงใด มันก็ไม่งอกงาม พอเช้าขึ้น วัวที่ขโมยมาก็ล้มตาย ทิดชุบ โกรธจัด คิดว่าคนอื่นทำของใส่ จึงไปหาพระธุดงค์เพื่อขอของแก้ พระรูปนั้นเพียงยิ้มแล้วกล่าวว่า ไม่มีใครทำของใส่โยมหรอก มีแต่กรรมเก่าที่โยมทำใส่ตัวเอง ทิดชุบได้ยินเท่านั้น น้ำตาก็ไหล เขาสำนึกผิด ไปคืนเงินให้เจ้าของวัว และอุทิศบุญให้สัตว์ที่ตายไป ตั้งแต่นั้น เขาไม่เคยลักทรัพย์อีกเลย ข้อธรรม ของที่ได้มาด้วยกรรมชั่ว ย่อมอยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะเงาของกรรมย่อมติดตามเราเสมอ